คือบอกว่าผักใบเขียวอะ ป้าโมนาก็ไม่รู้จะเป็นอะไรอะ เหรอ แมงลักเหรอ แมงลัก โหระพา นางรัก มันยังไง ฉันต้องเอา โอ๊ย การบ้าน การบ้าน เบื่อ เบื่อ เบื่อการบ้าน ไทย ภาษาไทยเนี่ย ไทยแปลเป็นไทยเนี่ย ฉันแล้วก็ ความอยากดูสิ ฉันเด็ดยอดมันเขายิ่งแตก แตก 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 เธอเอ้ย ดู ยอดงามอล่างช่างดีเนาะ งามงาม ดู ยอดของงามงาม งามดี งามคัก งามแน่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือ เนี่ย ยิ่งเด็ดยอดเธอเอ้ย สะออนนะคะ แต่ก็ยังไม่มีเวลาทำกินเลยนะ เดี๋ยวจะต้องหาเมนู อันนี้มันใส่กับขนมจีนก็ได้เนาะ ที่เรากินกับขนมจีน ที่มันดูใบแบบเนี้ย เหมือนมันกินกับขนมจีนเลยอะ เหมือนไอ้ที่มันกินกับขนมจีนเลยอะ โหระพาจะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ เหรอ โอเค เนาะ ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือผักใบเขียวของเรา ส่วนอันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือนางรัก เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> รักเล่นะคะ รักเล่ที่เหลือสองกระบะนะคะ ที่เหลือสองกระบะ ที่เราจะต้องหาพื้นที่ลงให้เขานะคะ จากพื้นที่ 100 ไร่ <laughs> เราปลูกไปหมดแล้วนะคะ อันห้ากระบะที่แล้วของเราที่เราเพาะไว้ อันนี้คือสองกระบะที่พ่อปู่ให้มานะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปลงดินอีกนะคะ ต้องหาพื้นที่ให้เขานะคะ ก็มีงอกมาบ้างแล้วนะคะ แต่เราจะเอาไว้อย่างนี้สัก สันนิษฐานว่าจะสัก 2 อาทิตย์เนาะ ให้เขาโตขึ้นมากกว่านี้นะคะ เนาะ อีกสัก 2 อาทิตย์ค่อยเอาออกไปหาดินให้เขานะคะ ตอนนี้ไม่มีดินเราก็ไว้ในโรงปลูกผักก่อนนะคะ เพราะว่าพื้นที่ แต่มันก็จะต้องเตรียมให้เร็วที่สุด เพราะว่าเราจะต้องปลูกพริกแล้วนะคะ พริกเราอยู่ในบ้านเราต้องเอามาปลูกแล้ว เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวก็รู้ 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 คือดอกมันใช่ไหม อันนี้คือรักเล่นะคะ เนาะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูรักเล่ที่เราปลูกแล้วนะคะ ปลูกแล้ว 100 ไร่นะ ปลูกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ปลูกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ว่าเป็นยังไง ก็คืออันนั้นส่วนที่เหลือ อันนี้คือส่วนที่เราปลูกไปแล้วนะคะ นี่รักเล่ที่เราปลูกไปแล้ว นี้ 40 หลุมนะคะ 40 หลุม ปลูกเต็มพื้นที่เลยนะคะ รักเล่อันนี้ปลูกเต็มพื้นที่เลย ตอนนี้กำลังชูสวย ได้น้ำ ลุงรดน้ำ 2 วันแล้ว วันอาทิตย์กับวันจันทร์ <coughs> ขุดโกโก้กงโกยสองคนตายายนะคะ อันนี้เป็นทิวลิปที่เราปลูกใหม่ปีนี้นะคะ เนาะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็สีใหม่นะคะ ปลูกปีนี้ เอ้ย ปลูกปีที่แล้ว รักเล่ พูด ดอกทิวลิปนะคะ พอ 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 ไป เข้าบ้านนะคะ เข้าบ้าน พอ วันนี้ได้ เดี๋ยวเมื่อกี้ป้าโมนาเห็นไอ้นี่มันกระพือ ต้องหาหินทับมัน ฟากกันนี้ เนี่ย มันกระพือ อยู่ๆ อยู่ๆ ก็หยุดไปนะคะ อยู่ๆ ก็หยุดไป สงสัยมูเลอร์มันรอนะคะ สงสัยมูเลอร์มันรอแล้ว รออาหารนะคะ ขออภัยจ้า อ้าว อันนี้ก็เป็นอาหารเก่าของเจ้ามูเลอร์ แสดงว่าลุงไม่กินขนมปังเลยเมื่อวานเนี้ย นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวก็จะไม่ได้กินข้าวนะ ลุงเอาข้าวสารใส่หม้อไว้ให้แล้ว แต่เรา อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตหลุดเธอ ลุงเอา อ้าว ตักน้ำใส่ผิดอีก ลุงเอาข้าวใส่ในหม้อไว้ให้ รีบโกกออกมา ก็ประมาณนี้กันเนาะ ไม่เอา เดี๋ยวไม่ได้กินดี นะคะ เกือบได้กินข้าวแฉะๆ